แอลลูกสาวกรุงศรีวิไลงัดหลักฐานแจงยันวูบไม่ได้เมา จากกรณีอุบัติเหตุรถชนได้รับความเสียหายหลายคัน ที่หน้าร้านข้าวต้มโต้รุ่งริมถนนสาย 3 หมู่ 9 ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี พบรถตู้โตโยต้าอัลพาร์ดสีขาว มีนางสาวกมลวรรณสุทินเผือก หรือแอลดาราสาว ลูกของกรุงศรีวิไลสสพรรคพลังประชารัฐ ซึ่งผลตรวจไม่พบว่ามีแอลกอฮอล์ในร่างกาย ล่าสุดแอลได้โพสต์ภาพหลักฐานพร้อมข้อความผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว โดยระบุข้อความว่าขออนุญาตชี้แจงประเด็นแอลเกิดอุบัติเหตุเมื่อคืนนี้ เนื่องจากตอนนี้ได้เป็นประเด็นไปต่างๆ นานาเรื่องอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น แอลขอชี้แจงในพื้นที่ตรงนี้นะคะ เมื่อคืนได้เดินทางมาพัทยากับคุณแม่และน้องชาย แล้วขากลับจากงานวันเกิดคุณน้า แอลผู้ขับกำลังขับรถกลับโรงแรมที่พักอยู่ดีๆก็เกิดอาการวูบคล้ายภาพตัดเป็นอยู่บ่อยๆ รู้ตัวอีกทีก็คือรถได้พุ่งชนกับรถที่จอดอยู่ริมถนน และกระเด็นเข้าไปในร้านข้าวต้ม และรถยนต์ที่จอดอยู่รวมแล้ว 9 คน ทั้งเก๋งและมอเตอร์ไซค์พอรู้สึกตัวก็รีบเดินลงไปถามหาคนบาดเจ็บทันที โดยเหตุการณ์นี้ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บ จากนั้นได้เดินทางไปสภ.พัทยา โดยให้ความร่วมมืออย่างดีในการตรวจวัดแอลกอฮอล์ซึ่งผลเป็นศูนย์ไม่มีการดื่มใดๆ และไม่มีใครช่วยเหลือในด้านไหนเลยตามที่คนคอมเมนต์กัน และหลังจากนั้นก็ได้แสดงความรับผิดชอบกับผู้เสียหายทุกคนด้วยความจริงใจ โดยตรงนี้ขอให้เป็นหน้าที่ของประกันต่อไป ตอนนี้แอลและคุณแม่ปลอดภัยนะคะ ต้องขอโทษมาณที่นี้ด้วยที่ทำให้ทุกๆคนเป็นห่วงแฮชแท็กต้องขอโทษพี่ๆนักข่าวด้วยที่ไม่ได้รับโทรศัพท์ หนูขอชี้แจงตามนี้นะคะ นี่คือข้อเท็จจริงที่สุดค่ะแฮชแท็กอุบัติเหตุเกิดได้ทุกเวลา อย่างน้อยเหตุการณ์นี้ก็ทำให้เรารู้ว่าใครบ้างที่รักและเป็นห่วงเราจริงๆแฮชแท็กปกติแอลมีคนขับนะคะ แต่เห็นว่าใกล้ไม่ไกลเลยขับเองดูแลคุณแม่ค่ะ